ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้มาจะส่ง2ชุดนะเป็น 2x2 เบส18กลาง15นะแต่ตัวนี้จะเป็น 4x4 นะเบส18กลาง12นะก็จะมี2ชุดให้เลือกเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาก่อน1เจ้านะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นเบส18นิ้วพรีเมียมของเรานะครับเบส18นิ้วโครงหล่อนะครับ 1,200 วัตต์นะตู้จะเป็นตัวเต็มเลยนะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับไม้อัดแท้ดอกโครงหล่อนะ 1,200 วัตต์18นิ้วไว้4แล้วก็ตู้กลางนะครับจะเป็นโครงหล่อ800 วัตต์นะ15นิ้วนะมี network แล้วก็มีแหลมในตัวนะตู้จะเป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้เลยชุดพรีเมียมของเราเองนั่นเองนะครับเบส18กลาง15นะเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะครับ mix 1ตัวนะครับ5ช่องไมค์1ช่องเปิดเพลงนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์บลูทูธครบเลยนะครับปลั๊กไฟไมค์ลอย cross power 2ตัว power 600ขับกลางข้างละใบแล้วก็ 1,200 ข้างละใบนะครับนี่ 1,200 ขับเบสนะครับผมก็ power สามารถอัปเดตได้นะชุดนี้ 45,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวลูกค้ามารับหน้าร้านนะผมก็ตัวนี้ได้ rack ไม้ด้วยสายลำโพง Speakon นะครับ ไปครบๆจบๆเลยเพจเหล็กนะครับด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดูงานด้านหลังสำหรับชุด 45,000 บาท นี่ลูกค้ามารอรับทั้ง2ชุดนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารอรับทั้ง2ชุดเลย Speakon Storm นะครับก็ระบบเสียง Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับผม rack ไม้นะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดนี้นะส่วนชุดนี้นะครับเป็น 4x4 นะครับในเริ่มต้นก็คือ mix cross ปลั๊กไฟเหมือนกันนะแต่ว่า power จะต้องเป็น 4x4 นะ power ตัวนี้ก็อัปเดตนะชุดนี้ 79,000 บาทนะ 79,000 บาทเดี๋ยวมาฟังเสียงที่หลังนะผมอธิบายก่อนเพราะเดี๋ยวชุดนี้จะต้องขึ้นรถก่อนนะครับผมก็ชุดนี้ 79,000 จะได้เป็น rack ไม้ตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นเครื่องปรุง 4x4 นะครับแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็น rack compact นะจาก 79,000 ก็เป็น 83,000 นะเพิ่ม rack compact 4,000 บาทเดี๋ยวมาฟังเสียงท้ายคลิปกันนะสำหรับชุดเบส4นะเบสเนี่ยก็ตู้เบสก็สามารถเลือกได้นะผีกระแทกข้างเทอร์โบ BV นะครับผีเสื้อนะครับเราก็จะให้เลือกได้นะครับผมก็ประมาณนี้ถ้า 4x4 ก็ประมาณ 79,000 เริ่มต้นนะ 79,000 เนี่ยลูกค้ายังสามารถอัพ mix อัพปลั๊กอัพไมค์อะไรได้อีกนะครับผมอัพ rack ถ้า 79,000 ก็จะได้ตัวนี้นะ ถ้าเป็น 4x4 นะครับผมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวชุดนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็จะได้วิวชุดนี้ต่อนะครับผมก็ อัปเดตได้หลายอย่างแล้วแต่ลูกค้าจะอัพอย่างชุดนี้นะถ้าลูกค้าแบบเอาพรีเมียมแต่เอา 2x2 แต่เอา power แบบ 4x4 ไปเลยก็รองรับเลยได้นะก็ 2,000 วัตต์กับ 1,200 นะจะกลายเป็น 2,000 วัตต์ขับเบสแล้วก็ 1,200 เอาไปขับกลางนะถ้าอนาคตเราจะเอาเป็น 4x4 นะก็ประมาณนั้นก็เพิ่ม power เอานะเพิ่ม power ก็อีกประมาณ 10,000 นะอาจจะจบประมาณสัก 55,000 นะ 55,000 ก็ได้เซตนี้ไปก่อนแล้วอนาคตก็มาเพิ่มตู้กับเพิ่มตู้กลางที่หลังนะครับก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะอัพ power ไม่อัพแต่ถ้าไม่อัพเนี่ยอย่างชุดนี้มันจบของมันแค่นี้นะครับ มันจะอัพไม่ได้แล้วเพราะว่า power มันแค่ 1,200 วัตต์นะครับก็จะขับได้ข้างละใบนะครับผมแต่ถ้าอัพเป็น power 2,000 นะครับมันก็จะขับได้ข้างละ2นะผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูชุดนี้กันต่อนะเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวลูกค้ามารอรับหน้าร้านแล้วนะครับผมก็ สวยๆเลยนะครับมี cross ปลั๊กไฟไมค์ลอยนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาชมชุดนี้ต่อนะเดี๋ยวชุดนี้ส่งงานลูกค้าแล้ว
ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมหัวสิบหัวสิบหัว
นะเบ็ดเสร็จลูกค้าก็ต่อเติมเป็น EQ ด้วยแล้วก็เป็น mix ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นไงผมบอกแล้วว่ามันสามารถต่อเติมได้ชุดใหญ่ก็เหมือนกันนะเราสามารถ up step นะอยากได้ mix ใหญ่ขึ้นนะครับมี6ช่อง8ช่อง12ช่องนะครับหรือใครอยากได้ EQ 1ชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับไมค์ลอยยังมีตัวดีกว่านี้ปลั๊กไฟยังมีตัวนี้แล้วแต่งบลูกค้าแล้วกันเราก็จัดให้แบบเริ่มต้นแล้วก็อัปเดตนะอย่างชุดนี้ก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับผมก็จบประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวแต่ชุดนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอะไรอีกเปล่าเพราะว่าล่าสุดอัปเดตเป็น rack แล้วเดี๋ยวมารอชมพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ชุดนี้ก่อนนะผมก็ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับเดินทางมานะครับจัดไปนี่ครับลูกค้า <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อยากอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรมาหาเราได้นะครับหรือว่าอยากจะเพิ่มแต่ตู้อยากจะเพิ่มแต่เครื่องปรุงอะไรนะครับเราก็ขายแยกทุกชิ้นนะประมาณนี้เลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูชุดนี้ต่อ
อารมณ์ของนาทีตอกเย้าใจพี่อะเธอรู้มากๆจะถามสักนิดว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาจำแล้วก็ใจหัวใจกันขา โนเย้าให้พี่รักถึงงานจะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยเลยทุกวันเย้าสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ พี่บ่าวโคน้อยฉันลอยเต้นได้แฟนดูโก้บ้านแบนก็ไม่มีเชิญแอบปิ๊กก็เอาใจยิ้มไม้น้องเธอพี่บ่าวว่าเธอ
ก็ประมาณนี้นะหลังจาก2x2เราส่งงานไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมสำหรับชุด 45,000นะครับลูกค้าก็อัปเดต mix ไปด้วยนะครับแล้วก็ อัปเดตEQ ไปด้วยนะครับลงกลุ่มนั้นก็จบประมาณ 49,000มั้งใช่ไหมประมาณ 49,000นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับเป็น 4x4 เลยนะครับแต่ว่าในชุดนี้จะเป็นเบส18นะครับกลาง12นะชุด 2x2 จะเป็นกลาง15แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะเราเลือกได้นะเพราะกลางนอนตัวนี้นะครับตู้ผีเราจะกว้าง1เมตรนะถ้าเราทำกว้าง1เมตรเราไม่สามารถใส่ดอก15 2ดอกพร้อมแหลมได้นะเราก็เลยต้องทำเป็นการย่นเป็นดอก12นะตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มนะเราจัดให้อยู่ในงบ 79,000 ตามที่ผมแจ้งไปนะ 79,000 บาทก็จะได้แบบนี้เลยเบส4กลาง4แหลม4แต่ว่า rack ต้นคลิปผมแจ้งไปแล้วต้องเป็น rack ไม้นะอันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเป็น rack compact นะหรือลูกค้าจะอัปเดตเหมือนชุดนั้นก็ได้อัพ mix เป็น 6x ก็ได้อัพ EQ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงไมค์เลยนะครับผม เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบนะครับผมเช็คชื่อ 1 2 3 4 5เช็คทดสอบ นะผมซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ mix cross ปลั๊กไฟไมค์ลอยนะครับผมก็เลือกได้หลาย step นะครับมีหลายราคานะครับผมอันนี้ผมจะทำแบบเริ่มต้นให้ลูกค้าได้ดูนะหรือลูกค้าจะต้องการเป็นตู้กลางเป็นเดี่ยวๆแบบชุด2x2นะครับก็สั่งได้นะเลือกได้12 15นะเราจัดให้ได้แต่ ถ้าเป็นทรงเนี้ยถ้าแบบนี้มันก็จะนอนไปแบบนี้นะครับผมก็จะมีขอบเหล็กด้วยถ้าเป็นตู้พวกทรงคางหมูจะไม่มีขอบเหล็กนะนี่จะมีงานไม้ขอบเหล็กนะครับสีระเบิดสวยๆทนๆกันไปเลยหรือใครจะเพิ่มมี horn ด้วยนะครับ เพิ่ม horn เข้าไปเพิ่มอะไรเข้าไปก็เลือกได้ตู้เบสเราก็เลือกได้หลายแบบนะนี่ ตู้ผีตู้เทอร์โบ นี่ตู้เทอร์โบนี่ตู้เทอร์โบของลูกน้องกำลังใส่ดอกอยู่ กระแทกข้างนะครับผมก็เลือกได้หลายแบบนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะชุดนี้ power จะเป็น 2,000 กับ 1,200 นะใน 79,000 นะครับผมแต่ใครมีงบเยอะจะเอาเป็น 2,400 3,000 กับ 1,600 อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็ประมาณนี้นะวันนี้ลูกค้าก็มารับเย็นเลยสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ เดินทางไปกาญจนบุรีนะครับนี่ลูกพี่ลูกค้าก็เอาของมาขึ้นรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปขึ้นแพเมืองกาญนะผมนี่ลูกค้ากำลังออเงินอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะชุดนี้ก็จบอีกหนึ่งชุดลูกค้ารับเองหน้าร้านนะครับให้จัดส่งก็มีค่าขนส่งนะไกลๆก็ว่ากันไปชุด2x2นะครับ4x4 6x6 8x8 12x12 หรือจะ 24x24 เราจัดให้ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยจังหวัดเมืองกาญนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสนใจเครื่องเสียงติดต่อจุ๊บอินเตอร์นะครับเราดูแลหลังการขายนะครับภายใต้แบรนด์ Storm Sound System นะตั้งแต่ตู้ดอกลำโพงนะข้างในเนี่ยจะเป็น Storm ทั้งหมดนะครับ power นะครับผม ทุกอย่างนะครับ power นี่เราดูแลหลังการขายให้ตลอดชีพเลยนะครับผมส่วนดอกลำโพงเราอาจจะไม่ได้ดูแลนะเพราะว่ามันเป็นของสึกหรอนะถ้าเปิดขาดก็อาจจะต้องเสียเงินเปลี่ยนไว้นิดนึงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม สนใจเบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ มีแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้ มีแต่โว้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 อะไรกันนะ
DJ Nande on the mix, powered by Maras Mix Club.
โอเค ครับผมโอเคครับอันนี้เต็มลำเลยสำหรับลูกค้ากาญจนบุรีนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าก็จัดการโอนเรียบร้อยนะครับแลกตู้นะรู้สึก ลูกค้าซื้อเทอร์โบเพิ่มอีกนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณลูกค้าด้วยครับ